คือเจ้าบอก ที่ ขับโซเฟอร์เขาบอกยัง
ยังไม่บอกอะไรเลยยังไม่อะไรเลย
เรื่อง
พี่
ก็ยังไม่กล้าเข้ากัน
ขอให้ก่อนแสนได้ปะ
ไม่ได้ครับผมก็ต้องตามที่ตกลงกันไว้ล่ะคือเรื่องรถผมรับประกันนะ
ถ้าพี่พูดอย่างงี้
ไม่มีปัญหา
พี่บุ๊กไว้หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวผมเขียนนะฮะ
อันนี้เลยพี่นี่ก็ได้
ก็บอกเอาไว้เข้ากัน
ไม่มีโควิดนะพี่นะ
ไม่มี มาฉีดยากันหมดแล้ว
โอ้ก็บอกว่าปลอดภัยพี่
พี่ฉีดแล้วผมยังไม่ฉีด
ปลอดภัยพวกนี้ปลอดภัยพวกนี้ปลอดภัยไม่มีใครไปอะไร
ปลอดภัยนะ
ทำอยู่แต่เดี๋ยวพี่ก็สลักอีกนิดนึงรู้เรื่องครับ
ครับ ไอ้พัดลมอยู่ตรงนั้นนะ ไฟขาวๆอยู่ข้างหลังคนขับนะ power
ถ้าทำทะเบียนโอนย้ายไม่ได้ อะไรวะอ่านไม่ออกเลย
ถ้าทะเบียนโอนย้ายไม่ได้ผู้ขายยินดีคืนเงินให้ผู้ซื้อ ทุกบาทที่จ่ายไป
โอเค
โอเค
ตอนนี้เรา
ผมลงชื่อเป็น ของปฐมทอง
อ่า ชื่ออันนี้ชื่ออะไรดี
ชื่อผมครับผมเสถียรบุญโกบุตร
โอเค
<laughs>
ผู้ซื้อได้จ่ายตังค์ก่อน150,000และ
ก็คือพี่โอนตังมาแล้วตอนนี้อยู่120,000ใช่ไหม
ใช
คือ่วันนี้พี่ก็ต้องโอนให้ผม
ให้สามให้
130,000 แล้วทีนี้ผมเขียนเป็นยอดเดียวเลย คือ ราคารถทั้งหมด 185,000 บาทเนาะแล้วก็วันทำสัญญานะผู้จะซื้อจะขายได้วางเงินมัดจำก่อน150,000ก็จ่ายก่อน150,000นะ ยอดคงเหลือ 35,000ถ้าทะเบียน
แล้วก็ ลูกขาย
ผมเสร็จ ผมจะส่ง คู่มือไปให้ดูส่งด้านหลังให้ดูส่งม.79ให้ดูแล้วโอนตังให้ผมแล้วผมจะส่งคู่มือให้
อืม อืม
ตามนั้นเนาะ
ถูกปะ
โอเค
ไม่
คือตอนนี้รถ
เดี๋ยวเราจะจ่ายให้เขาทั้งหมดอ่ะ150,000ค้างอีก30,000เงิน
ราคารถเนี่ย คือราคารถรวมทั้งสิ้นนะ 185,000 บาท
อืม
แล้ว ผู้ซื้อจ่ายก่อน150,000 ยอดคงเหลือ
อืม
35,000 บาท
ได้นะ
35,000 บาทจะจ่ายต่อเมื่อเอกสารทะเบียนเรียบร้อย
อืม
พอผมได้ทะเบียนออกมาปั๊บผมจะแจ้งว่า
เรื่องมีปัญหา
79 แล้วผมจะส่งหน้าเล่มให้ดูแล้วก็ส่งด้านหลังให้ดูแล้วก็โอนเงินให้ผมแล้วผมส่งคู่มือไปตาม ที่อยู่โอเคครับผม
แล้วไปไหนกันหมดเลยไปกันไปหมดเลย เรียกพี่เก้มาดิพี่เก้ไปไหนอะ
จับดีๆนะจับดีๆนะจะจับมือวัดจับกล้อง จับดูคนด้วยจับ ทางนี้ทางนี้
ผู้ซื้อ
อะไร
ที่เขาเขียนไว้แล้วว่าถ้าทะเบียนโอนย้าย ไม่ได้ อะไรอะผู้ขายยินดีคืนเงิน ทุก
ให้ผู้ซื้อทุกบาทที่จ่ายไป
ที่จ่ายไป
ไม่หมายถึงปลายทางเรานะถ้าเกิดเขาไม่ได้อะ
ใช่ถ้าเราจดทะเบียนอะไรไม่ได้อะโอนไม่ได้
ก็คือถ้ามันโอนไม่ได้ย้ายไม่ได้คือมันทำอะไรไม่ได้นะผมยินดีคืนเงินให้แก่ผู้
หาทะเบียนไม่ได้พี่เขาคืนเงินให้
คือ
ตอนนี้ตอน วันนั้นเธอมาจำมา20,000เลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
นี่โอนให้อีก100,000
130,000 130,000
130,000
เออ
เพราะว่าผม
130,000 ไว้5,000
คือ ผมไม่ได้เขียนยอด20,000ลงผมเขียนยอด150,000ลงเลยมันจะได้ทีเดียวเลยมันจะไม่หลายอย่าง
ทีเดียว เดี๋ยวโชคโอนมาให้ใช่ไหม
เนี่ยโอนแล้วมั้ง ความจริงน้ำมันนี่น่าจะให้สักถึงเลย
เอาถูกป่ะ
ผมเติมมาถังตุงเมื่อกี้ 700นะ
ถ้าทะเบียนโอนย้ายไม่ได้ผู้ขายยินดีคืน
ก็ 20 กิโลมี
ให้ผู้ซื้อทุกบาท
ทุกบาท ที่จ่ายไป
ที่จ่ายไป
หัวใจเหมือนกันล่ะพี่เพราะกองทองอ่ะ
เขาจ่ายไป
คณะก็ยังไม่โอเคเลยอะ
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังทีนึง สัญญานี้ทำที่ร้านมาวินเชียงกง414 หมู่ 2 ตำบลโนนศิลาโอ้ ตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์สัญญานี้ทำขึ้นวันที่ 8 เดือนสิงหาคม 2564 สัญญานี้นายเสถียรบุญโกบุตรบ้านเลขที่ 191 หมู่ 5 ตำบลโนนศิลาอำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเรียกว่าผู้ซื้อฝ่ายหนึ่งกับข้าพเจ้านายปฐมทอง เอาออกไปไกลๆจังหน่อยก็ได้ ไปยืนที่มุมผลก็ได้ ลุงเรื่อง ยืนที่มุมผลเขามาพี่ แล้วก็ นี่เนาะ
ค่ะ
85 หมู่ 1 สมุทรสาครบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาคร ผู้ตกลงซื้อและผู้ขายได้ตกลง ขายรถบัสพัดลม 12 เมตร คันหมายเลขทะเบียน 300185 101จำนวน1รายการ เป็นเงิน
มาดูนี่
185,000 บาท แล้วก็ข้อที่ 4 ผู้ตกลงชำระค่าสิ่งของที่จะซื้อ กับผู้ขายโดยผู้ซื้อได้จ่ายก่อน 150,000 บาท และรับรถไปก่อน ส่วนที่เหลืออีก 35,000 บาทผู้ซื้อจะจ่ายต่อเมื่อเอกสารคู่มือรถเรียบร้อยและแจ้งว79ให้ถ้าเอกสารโอนย้ายไม่ได้ ผู้ขายยินดีคืนเงินให้แก่ผู้ซื้อทุกบาทที่จ่ายไป โอเค อันนี้เอาไว้คนละ แผ่น ยืนยันไว้เป็นหลักฐาน
พยานไม่ต้องเซ็นใช่ไหม ต้องมีพยานเซ็นป่ะ
อย่าเอาก็เซ็นไม่เอาก็ไม่ต้อง
เอาไม่เป็นไรฉีกเลย <laughs> ไม่มีปัญหาหรอกสบายใจได้
มันโอนเนี่ยเขาแจกพี่ให้เท่าไหร่อ่ะ
ยังติด
โอนก็มา185,000
ให้ พี่นะ รู้ก็เหลือว่าทะเบียนครับทะเบียนได้ก็ให้วิ่ง30,000ไงก็เราต้องให้วิ่ง35,000แล้วเดี๋ยวแม่เอามาอีก100,000ถูกป่ะพี่
อะไรนะ
ก็เดี๋ยวผมให้ตรงนี้35,000แล้วเดี๋ยวเขาโอนมาอีก100,000แล้วค้างเก่าอีก20,000
ไม่ใช่ก็คือพี่โอนมา20,000ใช่ไหม
นะเข้าใจอยู่
แล้วก็โอนมา130,000
ใช่
จะเป็นแสน
เพราะว่ามันจะได้เหลือ35,000ไง
ให้เหลือให้35,000
ผมเขียนในสัญญาว่าเหลือไว้ 35,000
อ๋อโอเค อันนี้ให้3,000เอ้ย 30,000
ให้ 30,000
เอาให้30,000
พี่ดู
ได้
โอนมายังพี่ดู แล้วคุณขับไปยังเกียร์คุณยัง คุณขับมาคุยยัง
เกียร์บอกเขาง่ายอยู่
อ่ะก็คุยยังนะพี่ดูบอกยังคุยเกียร์
คันเร่งสตาร์ทตรงไหนอะไรยังไงพี่
เดี๋ยวผมจะบอกวิธีขับ ทีนึง คือคันเร่ง ถ้าใหม่ๆเขาจะตั้งเบาหน่อยเวลาเราสตาร์ทเราเอาลวดตัวนี้คล้องช่วยก็ได้มันจะเบา ก็คือตัวนี้เป็นตัวป๊อกแป๊ก
อ่า
ถ้าเราดับเครื่องเราต้องปิดป๊อกแป๊กตัวนี้ลงตัวนี้นะ
ดับเครื่องดับไง
ดับเครื่องก็ดึงตรงนี้เลย ตัวบน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็คือสวิตช์ปิดเปิดคือตัวนี้
อ่า
พอเราจะสตาร์ทเราดึงป๊อกแป๊กตัวนี้
อ่า
แล้วก็บิดสวิตช์ตัวนี้ถ้าเราดับเราก็
ดับที่ตัวนี้ดับ
ดึงดับตัวนี้แล้วก็ปิดสวิตช์คืนแล้วก็ปิดป๊อกแป๊กระบบไฟอยู่ตรงนี้ไฟเลี้ยวไฟขวา แล้วก็ ตัวนี้ถ้าตอนเช้าเราจะสตาร์ทถ้ามันอ่อนหน่อยเราก็เอาลวดตัวนี้คล้องเพราะว่าเขาตั้งปั๊ม มันจะอ่อนหน่อย ตั้งปั๊มอ่อนก็มีแค่นี้นะพี่แต่ว่าระบบเครื่องเสียงไม่รู้นะ
อ๋อ
มันจะติดจะ <laughs> ไม่รู้ อยู่ครบนี่ตรงนี้แหละแค่นี้
จอดนานไหมคันนี้
อะไรนะ
ถึงปีไหม
ก็จอดอยู่ประมาณปีนะแฟนเขาเสียนะ
อ๋อ
เพราะอย่างที่ผมว่าล่ะพอแฟนเขาเสียแล้วไม่มีคนทำ ก็ลูกชายแกก็เป็นตำรวจลูกสาวก็เป็นพยาบาลก็เลยไม่มีคนทำต่อก็เลยขาย แกขายคันนี้ร้องนั่งร้องไห้เลย ผมจะเอาใบสัญญาไปให้เซ็นนี่
หน่อยเดี๋ยวโดนรถ
ผมสะอึกเลย ก็สรุปว่าถ้าทะเบียนออกมาผมจะแจ้งเลิกใช้รถตามม.79 แจ้งย้ายไปจังหวัดสมุทรสาครคืนแผ่นป้ายปลายทาง โอเค จบ
จะง่ายกว่า
มาจะให้เขาบอกให้เรามา
ฮะ
ไอ้น้ำเต้าหู้อ่ะ
ว่าพี่ไปหลอกผมแล้ว
อ้าวพี่ ซื้อมาฝาก ต้องรีบแช่เย็นนะ
อ๋อฝากพี่
แต่ว่าสบายใจได้นะพี่ไม่มีโควิดใช่ไหม
โอ้ยพี่
<laughs>
แหมผมไม่เอา อนาคตตัวเองไปนั่นหรอก
อันนี้พี่ของฝากน้ำเต้าหู้ใช่ไหม น้ำเต้าหู้เย็นของฝาก
ใช่พี่น้องตะวันน้ำสดครับ
เต้าหู้นมสด
นมสด เดี๋ยววางเดี๋ยวผมขอไปวางบนรถก่อน
โอ้ย
ได้ครับ นมสด ไอ้สอนแล้วเปิดถุงนี่ออกนะ เปิดถุงอันนั้น เพียงในถุงนั้นมันกันน้ำกัน เขาก็ใส่ได้นี่หมดสิไปตัว ล้างแอลกอฮอล์นั่นแหละ เอาเพื่อความปลอดภัย คือเมื่อกี้พี่โอนเข้ามา100,000แล้วใช่ไหม ถ้าโอนมันก็จะเข้าแหละเพราะว่าผมก็ถ่ายคลิปเยอะ สบายใจได้ซื้อรถกับผมสบายใจเลย <laughs> ไม่ต้องกลัว เอา เคยไปที่ร้านผมบ่นี่
ใช่
คันนี้ไหม
ใช่
เนาะ ช่วงโควิดรอบ
ใช่ ให้ไปดูแอร์เล็ก
ขับรถคันนี้เลยไปขับรถแท็กซี่คันนี้ไปเลย
ขึ้นยังพี่น้องชายออกมายัง พี่ก็ไปไหนวะ
ฝากพี่
ครบครับ เป็นไงพี่เดือดไหมทางโน้น
ไม่เท่าไหร่นะเพราะเราไม่เคยออกไปไหนกันนะ
ก็อย่างว่าล่ะ ตอนนี้ ที่ไหนก็สีแดงหมดนะกาฬสินธุ์ก็แดงแป๋แล้ว
ไม่เคยออกไปไหนเลย
เห็น ผมเมื่อวานผมไป ไปอะไรนะ ไปนครพนมจะไปเผาศพญาติ ญาติเสียใช่ไหมเพราะว่าแฟนผมเป็นคนนาแกนครพนมพอไปถึงหน้างานอสมวิ่งเข้ามาเลยหยุดถ้าไม่มีใบตรวจโควิดจากโรงพยาบาลมาไม่ให้เข้า เอ้าก็ไม่ได้เข้าแล้วเนาะ <laughs> ก็ได้กลับมาเฉยๆ
มีคุณมีฟันออกไหมเนี่ย
ควรไม่เยอะนะ
ฮะ
ถ้าวิ่งตามหลังไม่ค่อยมีควรเลยนะ เดี๋ยวผมลง YouTube พี่ก็จะเห็นหรอกวิ่งมาอยู่
แม่โอนแล้วนะ
ไม่รู้พี่บอกอยู่ในโทรศัพท์
อ้าวพี่โทรศัพท์ก่อน โอนยัง โอนไปแล้วพี่ผมซื้อรถถูกมาก30,000เอง
อะไรนะ
บอกซื้อรถ30,000
<laughs> โอ้โหคลิปนี้สถานเลย สถานวงการรถบัสเลย
อ้าวพี่ชาไปไหนอ่ะ พี่ชาไปไหนอ่ะ
น้องผมมันก็ไม่เชื่อหรอกมันนั่งขับรถมาบอกโอนมาแล้วเดี๋ยวมันบอก
อ่ะเคลียร์กันครับ เลีย ไป เดินทางปลอดภัยครับโชคกันหมานครับ ฮะ ส่งของเสร็จแล้วกลับบ้านได้สวัสดี FC นะ ผมสาดาครับ
ครับเรื่องเมืองน้ำดำครับ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม